จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะไว้ผมยาวแล้วเวลาผมร่วงเนี่ยมันจะไว้ผมยาวไม่ได้หรือเวลาที่เริ่มไว้ผมยาวมันจะเริ่มร่วงอย่างมีนัยยะพี่เองเนี่ยทำงานทุกวันทำสีผมทำเจลยืดดัดต่างๆนานาคือเจอมาหมดแล้วทำไลโอมา สามสี่ ปีผมอยากจะพิสูจน์ว่าไลโอถ้าเกิดเราไว้ผมยาวขึ้นมาเวลาเราใช้เนี่ยมันจะร่วงไหมลองใช้แบบทั้งเซ็ตพอใช้ไปแล้วผมมันลดการหลุดร่วงได้จริงๆปกติแล้วผมมันต้องร่วงแล้วแต่อันเนี้ยไม่ร่วงคืออย่าง
ค่ะ
hair tonic เนี่ยนะครับได้รับการรับรองจากสถาบัน Spin Control ว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้เมื่อใช้ต่อเนื่อง สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์อันเนี้ยอย่างดูเนี่ยผมเนี่ยยาวเห็นไหม วันนี้มีโปรพิเศษมาฝากเป็นโปรฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดให้ครบทั้งเซตไปเลยซื้อ hair tonic ของ Lyo สี่ ขวดแบบนี้แถมฟรีแชมพูให้อีกสี่ขวดไม่พอเราแถมให้อีกครีมนวดให้อีกสี่ขวดทั้งหมดสิบสองขวดซื้อสี่ขวดแถมแชมพูให้อีกสี่แถมครีมนวดให้อีกสี่ปกติแล้วทั้งหมดนี้ในราคา หกพันหกร้อยแปดสิบ บาทวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเฉลี่ยแล้วตกชิ้นละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองจบแล้วจบเลยครับ
พี่หนุ่มไม่เพิ่มเหรอคะ
ไม่เพิ่มแล้วครับพี่หมวยไม่ต้องรอซื้อครับ